เรามาถางป่าต่อเลยนะครับ จากที่บริเวณนี้แหละ ตรงนี้ที่เราเอาบันไดออก ตอนนี้ก็จะไว้อย่างนี้แหละ วันนี้น่าจะทั้งวัน เถาวัลย์เยอะนะพี่น้อง เถาวัลย์เยอะจริงๆ เลย นี่ เจอเจ้าเสี่ยบอมไปนี่ไม่เหลือ ไม้ก็ไม้เถอะ หักปุ๊เปรี้ยหมดเลย เนอะ หักแต่ไอ้ไม้เล็กๆ นะ ไม้ใหญ่ๆ มันไม่รอดหรอก ต้นมะพร้าวเก็บไว้เด้อ โอ้ เหนียวจริงๆ เลยนี่ เถาแบบนี้ นี่เราปิดปากคีบนะ ปากคีบ คีบออกเลย คีบดึง คีบดึงเลย แกให้ขนออกอีกก็หลายเที่ยวอยู่นะ น่าจะไม่ได้ขนออกหรอก ไหนดูมิ่ม มีมิ่มไหม โอ้ย เถาวัลย์เยอะ เมื่อกี้นี่ฟิวส์ขาดนะครับ ขยับตัวไม่ได้เลย ไฟฟ้าตัดเลย ล็อกเลย ก็เลยไปซื้อฟิวส์มาใส่ใหม่นะครับ ก็เลยขยับตัวได้แล้ว ดีนะ แดดร่ม อากาศเย็นหน่อย เดี๋ยวไปบอกเสี่ยบอม ว่าจะเอาต้นสังนี่ออกเด้อ โอ้ มดแดง อู้ อิ้ว กระนุนไม่โม มดแดง โอ้ อุ้ย โอ้ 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 เราเจอของป่า ผลไม้ป่า โอ้ นี่เราเจอผลไม้ป่าเนี่ย พี่น้องเนี่ย โอ้ โอ้ย นี่ นี่ โอ้ โอ้ มดแดง โอ้ เอ้ย เจ้าเหลืองนี่ ลงงานที่ไหนนี่ กระจุยกระจายหมดเลย มดแดงก็มดแดงนะ ทุกคนทำไมไม่ถากจากข้างบนออก อ๋อ มดแดงเยอะแท้ ไปยืนถ่ายตรงนั้นแป๊บเดียวไม่ได้เลย แม่งมดแดงขึ้นเลย เสี่ยบอมอย่าไปโดนรั้วเขาเด้อ เสี่ยบอม ตรงนี้แหละ เออ หนีบเลยวะ แดงเลยวะ ตรุบ ตรุบ โอ้ กัดกันอีกแล้ว แม่ มดแดง โอ้ เฮ้ย โอ้ ระวังตูดเด้อ ระวังตูด เออ ดูตูดดิ ขับรถแบบไหนวะ ตูดลายหมดเลย ฝากระโปรงนี่ยุบหมดเลย ว้า มดแดงกับพ่อมดแดงเลยเนาะ เดี๋ยวเป็นขี้เหล็กเนี่ย จะมีผึ้งจะมีมิ่มบ้างไหม เราทำไอ้ปากคีบเนี่ย มีประโยชน์นะ มีประโยชน์จริงๆเลย หนีบ เสาขึ้นรถเมื่อกี้ก็แป๊บเดียว ฝั่งโน้นก็หญ้าคา กลัวอย่างเดียวนะครับที่รกๆอย่างนี้นะกลัวไอ้เหลือม น่าจะมีนะ เพราะว่าบริเวณละแวกแถวนี้นี่เยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามครับ ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ สวัสดีครับ